มาฟังเรื่องนาคราชผู้อาภัพครั้งหนึ่งเนี่ยสมัยสมเด็จพระศาสดาพระนามว่ากัสสปะ สมัยนั้นเนี่ยอายุมนุษย์เนี่ยหากนับเป็นจำนวนปีเหมือนยุคปัจจุบัน นะมนุษย์ยุคนั้นเนี่ยจะมีอายุยาวถึง สองหมื่น ปีทีเดียว ระหว่างที่องค์บรมครูนะยังทรงพระชนชีพอยู่ พุทธศาสนาถือว่ามีความเจริญรุ่งเรือง เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนนะตลอดจนอินทร์พรหมยมยักษ์ นะพวกเขาต่างๆได้รับคุณประโยชน์จากหลักธรรมคำสอนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สัตว์ตนใดพอจะมีปัญญาหน่อยก็สามารถเข้าถึงมนุษย์สมบัติ ตนใดมีปัญญามากขึ้นไป ก็ได้ครองสวรรค์ นะสมบัติ หรือไม่ก็พรหมสมบัติและตนไหนมีปัญญาแก่กล้าถึงที่สุด เห็นสัจธรรมประจักษ์ใจสามารถดับประหารกิเลสได้อย่างหมดสิ้นราบคาบ ก็เข้าถึงสิ่งอันเป็นเป้าหมายสูงสุดนั่นคือพระนิพพานสมบัติ ตัดขาดชาติภพไปไม่ต้องกลับมาเกิดให้มันยุ่งยาก แต่ทั้งนี้ใครจะได้ขั้นไหนก็ขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของเจ้าตัวเองว่าจะมีมากมีน้อยเพียงใดดังนั้นสรรพสัตว์ยุคนั้น จึงต่างชุ่มชื่นในธรรมกันโดยทั่วหน้า ครั้งนั้นมีบุรุษผู้หนึ่งเขามีใจศรัทธาในคำสอนขององค์พระศาสดาเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งนะมิทราบว่าเป็นด้วยบุญหรือกรรมอยู่ๆเขาก็เกิดรู้สึกเบื่อหน่ายทางโลกขึ้นมา ปรารถนาจะออกไปจากกองทุกข์ในวัฏสงสารจึงสละเพศฆราวาสเข้ามาบวชเป็นพุทธบุตร ภายใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา หลังจากอุปสมบทภิกษุรูปนี้ก็ตั้งหน้าบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่งยวด หวังจักขจัดกิเลสให้สิ้นไป จากจิตใจให้ได้ แต่ไม่ว่าพยายามเท่าใดนะก็ไม่อาจพัฒนาจิตใจให้เจริญก้าวหน้าได้ เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่อยู่นะไม่เอื้อต่อการเจริญพระกรรมฐาน ดังนั้นนะจึงคิดไปหาสถานที่อันสงบเงียบตามป่าตามเขาเพื่อปฏิบัติธรรมอย่างความเพียรให้ถึงที่สุด หลังจากตัดสินใจจ้างเรือลำหนึ่งให้ล่องไปตามลำน้ำเสาะหาสถานที่อันเป็นสัปปายะ เหมาะต่อการบำเพ็ญภาวนาระหว่างนั่งเรือเนื่องจากไม่มีสิ่งใดทำ ท่านจึงยื่นมือออกไปราน้ำเล่นเพลินๆโดยไม่ได้ มีความคิดใดแต่บังเอิญท้องน้ำแถวนั้นมีตะไคร่น้ำนะขึ้นอยู่หนาแน่นขณะที่มือราน้ำอยู่ นะท่านก็รู้สึกว่านิ้วไปโดนอะไรสักอย่างลักษณะลื่นๆนิ่มๆนะด้วยความตกใจจึงยกขึ้นมาดูนะจึงเห็นที่นิ้วมีใบตะไคร่น้ำขาดติดมาใบหนึ่ง พอเห็นดังนั้นท่านก็พลันได้สติพร้อมกับรู้ว่าตนได้ต้องอาบัติข้อห้ามพรากของเขียวออกจากต้นเข้าแล้ว แต่เนื่องจากอยู่ระหว่างเดินทางไม่สะดวกที่จะปลงอาบัติดังนั้นจึงคิดว่าขึ้นฝั่งเมื่อใดค่อยไปหาภิกษุรูปอื่นเพื่อแสดงอาบัติก็แล้วกัน แต่เหตุการณ์หาได้เป็นอย่างที่คิดไม่ ขณะนั้นเรือน้อยได้ผ่านถ้ำแห่งหนึ่งเข้าพอดีตั้งอยู่บนเชิงผาห้อมล้อมด้วยขุนเขาและราวป่า พอเห็นแวบแรกท่านก็รู้สึกชอบใจรีบสั่งนายท้ายให้หยุดเรือ หลังจากชำระค่าโดยสาร ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง คว้าบาตรคว้าย่ามออกเดินไปยังถ้ำที่เห็นทันที เมื่อขึ้นไปถึงจึงพบว่ามันเป็นถ้ำที่สะอาดสะอ้านเหมาะใช้เป็นที่บำเพ็ญภาวนาจริงๆหน้าถ้ำหันเข้าหาทิศทางลม ฉะนั้นจึงไม่มีกลิ่นอับกลิ่นชื้นเหมือนถ้ำทั่วไป หลังจากสำรวจจนทั่วท่านก็พอใจเป็นอย่างยิ่งจึงตัดสินใจ จะใช้ถ้ำนี้เป็นที่ปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุด พอมาเจอสถานที่ถูกใจจิตใจก็พลันปลอดโปร่งโล่งสบาย จนลืมไปว่าตนได้ต้องอาบัติและที่สำคัญยังไม่ได้ปลงอาบัติ นับจากวันที่ขึ้นฝั่งท่านก็ตั้งหน้าปฏิบัติธรรมแต่เพียงอย่างเดียวมิได้มีใจเฉลียวนะถึงเรื่องใด วันคืนผ่านไปเท่าไหร่ท่านก็ไม่เคยสนใจจดจำจนการล่วงผ่านจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี เป็นร้อยปีพันปี จนถึงสองหมื่นปี ตลอดระยะเวลาอันยาวนานนะถึงสองหมื่นปี หากคิดอย่างเราๆท่านๆนะก็คงเดาว่าภิกษุรูปนี้ต้องสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วแน่นอนโดยไม่ต้องสงสัย แต่ทว่าในความเป็นจริงมันหาเป็นเช่นนั้น สองหมื่นปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ท่านสำเร็จมรรคผลแต่อย่างใดท่านยังคงเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดาเหมือนพวกเรา ไม่มีปัญญาญาณหรือความอย่างรู้ใด จักไปกำจัดกิเลสได้แม้แต่น้อย ทางนี้อาจเป็นเพราะบารมีนะของท่านยังไม่แก่กล้าพอ หรือเป็นเพราะกรรมเก่าที่ได้สร้างไว้ตั้งแต่สมัยไหน นะ ตามมาให้ผล ดังนั้นท่านจึงไม่อาจบรรลุธรรมได้พอถึงคราวจะละธาตุขันธ์ เหตุการณ์ที่ล่วงอาบัติไว้จึงผุดขึ้นในมโนทวารคอยเผาผลาญจิตใจมิให้สงบ และก็ช่างบังเอิญเสียนี่ก็ไรท่านได้ถึงการสิ้นใจณช่วงเวลานั้นพอดี การตายในขณะที่จิตกำลังเศร้าหมองนะทุกท่านก็น่าจะรู้อยู่แล้ว นะภพที่จะไปเกิดนะ นะก็ไม่สามารถที่จะไปสุคติได้ก็มีแต่ทุคติเท่านั้นนะเพราะว่าใจเศร้าหมอง ดังนั้นพอกายแตกดับนะจิตท่านก็ไปอุบัติในครรภ์ของสัตว์เดรัจฉานตระกูลแห่งพญานาคทันที พญานาคผู้มีอดีต นะเป็น ภิกษุ เมื่อเจริญวัยขึ้นมาก็รู้ว่าตนนั้นต่างจากพญานาคทั่วไปเขาสามารถระลึกชาติได้รู้ว่าชาติที่ผ่านมาตนเคยเกิดเป็นอะไร ดังนั้นกิริยาที่แสดงจึงไม่เหมือนพญานาคตนอื่นๆเขาสามารถควบคุมความโกรธได้ดีกว่าพญานาคทั่วไป ที่จะสามารถกระทำได้เขามีความสุภาพอ่อนน้อมสุขุมสำรวมเกินกว่าพญานาคตนใดจักพึงมี ยิ่งกว่านั้นหากจะพูดถึงรูปร่างหน้าตาเขาก็เป็นพญานาคที่มีหน้าตาคมสันสง่างามเอ่อเหนือพญานาคตนใดในบาดาลพิภพ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะเขาเคยบวชเป็นพระมาก่อนก็เป็นได้ดังนั้นจึงมีคุณสมบัติเหล่านี้ พอนาคราชผู้เป็นราชาแห่งนาคสิ้นชีพลงบรรดานาคทั้งปวงต่างก็เห็นพ้องนายกให้เขาขึ้นเป็นราชาปกครองพวกตนต่อจากราชาองค์กรทันที นอกจากนั้นยังตั้งนามให้เขาใหม่ว่าพญาเอระกะ ปัตตนาคราช พญาเอระกะปัตตนาคราชพอได้ครองราชย์แทนที่ชีวิตจะมีความสุขเพราะเป็นถึงราชาแห่งนาคที่ไหนได้เขากลับไม่ได้เป็นดังนั้น บ่อยครั้งที่นาคบริวารเห็นเขาเศร้าหมองไม่สดชื่นดังที่ควรเป็น ทั้งนี้ก็เพราะ ความสามารถพิเศษนะที่ระลึกชาติได้นั่นเองที่ทำให้เขาต้องเป็นเช่นนี้ ทุกครั้งที่หวนนึกถึงอดีตชาติคราใดเขามักเศร้าโศกเสียใจจนน้ำตาอาบไหลไปทั่วใบหน้า เพราะทั้งทั้งที่เคยเป็นถึงมนุษย์มิหนำซ้ำยังได้บวชเป็นภิกษุในพุทธศาสนาแถมยังถือศีลปฏิบัติธรรมมาถึง สองหมื่น ปี แต่ไฉนเขาจึงมีอัตภาพที่ต่ำต้อยด้อยค่าถึงป่านชะนี ต้องมาถือกำเนิดเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งถือเป็นชาติภพที่ต่ำทรามห่างไกลจากมรรคผลนิพพานเป็นอย่างยิ่ง ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ได้เขาคอยแต่ถามตัวเองอยู่เนืองๆจึงเป็นผลสืบเนื่องทำให้จิตใจต้องหมองไหม้ทุกตรม มิเคยจะแช่มชื่นสุขสมเหมือนกับพญานาคตนอื่นๆเขาเฝ้าแต่รอว่าเมื่อไหร่จะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ในโลกมนุษย์สักที วันนั้นคงจะเป็นวันที่เขามีความสุขมากที่สุด เขาจะเข้าไปกราบพระองค์เขาจะขอให้พระองค์ทรงแสดงธรรมให้เขาฟังเขาจะตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมใหม่ เพื่อขจัดความเศร้าภายในให้หมดสิ้นไปให้ได้ และความปรารถนา อีกมากมายที่เขาวาดฝันไว้โดยหารู้ไม่ว่าการที่ตนถือกำเนิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้นแม้จักทำความดีเพียงใดหรือจักภาคเพียรปฏิบัติธรรมเพียงไหน มันก็ไม่อาจทำให้เขาเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานได้ แต่ความปรารถนาเหล่านี้มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีพลังในการต่อสู้ชีวิตต่อไปได้ จนวันหนึ่งเขาเกิดความคิดว่าโอ้หนอการที่มัวแต่รออยู่เพียงถ่ายเดียวคงมิเป็นการดีแท้ เพราะจักรู้อย่างไรว่าบัดนี้บนโลกมนุษย์มีพระพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้แล้วหรือไม่ อย่ากระนั้นเลย ควรจักขึ้นไปดูด้วยตาตนเองจึงจักเป็นการดีที่สุด เมื่อคิดดังนี้ท้าวนาคราชจึงชวน นาคมานวิกาผู้เป็นธิดาพากันขึ้นมาอย่างโลกมนุษย์โดยพลัน แล้วก็ไปลอยตัวแผ่พังพานอยู่ใกล้ชายฝั่ง คงคามหานาที มีนาคเทวีแปลงกายเป็นหญิงงามยืนร้องเพลงอยู่บนเศียรอีกทีหนึ่ง เกิดเป็นภาพประหลาดสะกดตรึงผู้คนให้มามุงดู จนเนืองแน่นล้นหลามไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำ เนื้อหาในเพลงที่นาคสาวขับขานเป็นคำถามปริศนาถามกับผู้คนว่าผู้เป็นใหญ่เยี่ยงไรหนอจึงได้ชื่อพระราชา พระราชาเยี่ยงไรหนอ จึงได้ชื่อมีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี พระราชาเยี่ยงไรหนอจึงได้ชื่อมีพระเศียรปราศจากธุลี ผู้เป็นพาลมีพฤติการเยี่ยงไรหนอ สองพญานาคพ่อลูกเฝ้าถามปัญหาผู้คนในทุกๆวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเรื่อยมา จนการผ่านไปถึงหนึ่งพุทธันดรนะก็ยังไม่มีผู้ใดตอบคำถามของเขาได้ กระทั่งสมเด็จพระสมณโคดมบรมครูเราท่านได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า วันหนึ่งก่อนอรุณรุ่งขณะที่พระองค์ทรงปฏิบัติพุทธกิจอย่างเคย คือทรงเล็งพระญาณสอดส่องดูนะว่าเช้านี้จักมีสัตว์ตนใดเข้าข่ายบรรลุธรรมบ้าง เช้านั้นนะก็ทรงเห็นภาพของมานพผู้หนึ่งนามว่าอุตระ ปรากฏขึ้นในมโนทวาร บุรุษผู้นี้หลังจากฟังธรรมที่พระองค์แสดงก็จะบรรลุโสดาปัตติผล จากนั้นเขาจักไปไขปริศนาที่มีผู้คนตอบไม่ได้มาเป็นเวลาช้านานให้กับประชาชนทั้งหลายได้ทราบกัน ดังนั้นพอปัจจุสมัยพระองค์จึงเสด็จไปประทับรออยู่ที่โคนไม้ริมทางก่อน จะลงสู่ฝั่งแม่น้ำ หลังจากนั้นไม่นานก็ปรากฏกลุ่มคนจำนวนมากทั้งชายและหญิงพากันมุ่งมาอย่างที่ซึ่งพระองค์ประทับกันเป็นขบวนใหญ่แต่ละคนต่างใคร่ไปดูความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของพญานาคพ่อลูกที่กำลังทำการแสดงอยู่นั่นเอง และในคนเหล่านี้มีอุตระร่วมทางมากับเขาด้วยผู้หนึ่ง ขณะขบวนจะผ่านโคนไม้ที่ประทับสมเด็จพระศาสดาได้ส่งเรียกให้อุตระหยุดอยู่ก่อน บุรุษหนุ่มซึ่งเดินอยู่ท้ายขบวนพอได้ยินเสียงเรียกจึงหันไปมอง เห็นโคนไม้ห่างออกไปมีสมณะรูปหนึ่งกำลังจ้องมาที่ตนผิวพรรณนั้นช่างผ่องใสเป็นประกายเสียนี่กระไรต่างจากสมณะทั่วไปที่เขาเคยพบมา อากับกิริยาหรือก็สงบสำรวมชวนให้เกิดศรัทธาเลื่อมใสเสียยิ่งนัก ดังนั้นจึงปลีกตัวจากกลุ่ม จะเข้าไปสนทนากับท่านสักหน่อย ก็คงไม่น่าจะเสียเวลาเท่าใด พอเข้าไปใกล้จนเห็นพระพักตร์เขาถึงกับตกตะลึงนะจนพูดอะไรไม่ออกนะด้วยคาดไม่ถึงสมณรูปนี้จักเป็นพระสมณโคดม นะผู้เป็นศาสดาเอกของโลกไปได้ ดังนั้นจึงรีบคุกเข่าก้มลงกราบ ด้วยอาการที่นอบน้อม สมเด็จพระพุทธองค์เมื่อทรงเห็นกิริยาที่เขาแสดงจึงตรัสถามว่าดูก่อนอุตระเธอจักไปยังที่แห่งใดบอกให้เรารู้ได้ไหม บุรุษหนุ่มพอฟังจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ข้าพระบาทประสงค์จักไปชมความ สนุกครื้นเครงของผู้คนและปรารถนาจักได้ยนโฉม นางนาคมานวิกา ที่ผู้คนเลื่องลือว่างามราวเทพนารีณริมฝั่งคงคามหานาทีพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระชินสีครั้นได้ทรงสดับวาจาที่เขาตอบก็ทรงแย้มพระโอษฐ์จากนั้นจึงทรงมีพระพุทธดำรัสประทานต่อเขาว่าดูก่อนอุตระ เมื่อเธอจะไปดูนาคมานวิการ้องเพลงถามปัญหาผู้คนก็ดีแล้ว อย่างนั้นเธอจงฟังคาถาที่เราจักแสดงต่อไปนี้ให้ดี เพื่อเธอนะจะได้ไปตอบคำถามของนางได้ บุรุษหนุ่มพอฟังดังนั้นจึงรีบหลับตากำหนดจิตสำรวมใจ รอฟังพระเทศนา ที่จักทรงแสดงโปรดต่อตนทันที หลังจากพระศาสดาทรงแสดงธรรมจบเขาก็บรรลุโสดาปัตติผล กลายเป็นพระอริยบุคคลในสายของวันนั้นเอง จากนั้นจึงทูลลาพระองค์ไปตอบคำถามของนางนาคมาณวิกาเป็นลำดับต่อไป เมื่อไปถึงชายฝั่งเวลานั้นปรากฏสองฟากแม่น้ำมีผู้คนจำนวนมากกำลังดูการแสดงของพญานาคพ่อลูกอยู่ จนเนืองแน่นล้นหลาม จนเขาไม่อาจที่จะฝ่าฝูงชนเข้าไปให้ถึงชายฝั่งได้เขาจึงกล่าว ขอทางด้วยเสียงอันดังว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขอพวกท่านจงเปิดทางให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะขอเป็นตัวแทนของพวกท่านเข้าไปตอบคำถามของนางนาคเทวีนี้เอง เพื่อให้นางรู้ว่าคำถามที่ไม่มีใครตอบได้จากอดีตจวบจนปัจจุบันบัดนี้ได้มีผู้ที่มีความสามารถตอบคำถามของนางได้แล้ว บรรดาผู้ที่ออกันแน่นเมื่อเห็นบุรุษหน้าตาอ่อนเยาว์กล่าวคำพูดด้วยถ้อยคำอันขึงขังก็ให้ประหลาดใจกันไปตามๆกัน แต่อย่างไรพวกเขาก็ยอมเปิดช่องให้อุตระผ่านไปจนถึงชายฝั่งแม่น้ำได้ เมื่อเข้าไปถึงเขาได้แหงนหน้าสบตากับนางนาคสาวเพื่อรอฟังคำถามจากนาง นาคเทวีผู้มีรูปโฉมโสภีราวกับเทพธิดา เมื่อเห็นบุรุษเบื้องหน้ามิได้เกรงกลัวต่อศักดานุภาพและฤทธานุภาพแห่งตนก็นึกนิยมชมชอบอยู่ จากนั้นจึงเอ่ยวจีเป็นบทเพลงถามไป นางนาคมานวิกา ร้องถามว่าผู้เป็นใหญ่เยี่ยงไรหนอจึงชื่อว่าพระราชาอุตรมานพ ตอบว่าผู้ที่ไม่ถูกอารมณ์ทั้งมวลอันมีรูปารมณ์เป็นต้นเข้าครอบงำทวารทั้งหก จึงได้ชื่อว่าพระราชา นางนาคมานวิการ้องถามว่าพระราชาเยี่ยงไรจึงชื่อว่ามีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี อุตรมานพร้องตอบว่าพระราชาใดที่ยังมีความรักใคร่พอใจในอารมณ์ต่างๆย่อมได้ชื่อว่ามีพระเศียรเต็มไปด้วยธุลี นางนาคมานวิการ้องถามว่าพระราชาเยี่ยงไรหนอจึงชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี อุตรมานพร้องตอบว่าพระราชาใดที่ไม่มีความรักใคร่พอใจในอารมณ์ต่างๆย่อมได้ชื่อว่ามีพระเศียรปราศจากธุลี นางนาคมาณวิการ้องถามว่าผู้ที่ชื่อว่าผานนั้นมีพฤติการเยี่ยงไรหนอ อุตรมานพร้องตอบว่าผู้ใดยังมีความกำหนัดพอใจในอารมณ์ต่างๆอยู่ผู้นั้นย่อมได้ชื่อว่าผาน คำถามที่นางเฝ้าถามผู้คนมาเป็นเวลาช้านานกว่าพุทธันดรแต่ไม่มีใครตอบได้บัดนี้ ได้ถูกบุรุษเบื้องหน้าเฉลยออกมาได้อย่างถูกต้องฉะฉาน จนเกิดเป็นเสียงโห่ร้องทุกครั้งที่เขาตอบคำถามนาง ยังผลให้นางนาคสาวถึงกับเสียหน้าและรู้สึกขัดใจขึ้นมา ดังนั้นพอสิ้นเสียงโห่ร้องนางจึงกล่าวกับอุตรมานพว่าดูก่อนบุรุษ คำตอบที่ท่านเฉลยนั้นอันที่จริงมันเป็นเพียงแค่คำถามบทแรกเท่านั้น แต่จากอดีตจวบจนปัจจุบันก็ยังไม่เคยมีใครตอบได้เหมือนท่าน ในเมื่อท่านสามารถตอบคำถามบทแรกของเราได้ดีแล้ว อย่างนั้นเราจะขอถามคำถามบทที่สองต่อท่านในเวลานี้เลยก็แล้วกัน จะขอดูซิว่าท่านยังจะมีความสามารถตอบคำถามบทที่สองของเราได้หรือไม่ ว่าแล้วนางนาคเทวีก็เอื้อนเอ่ยวจีเป็นบทเพลงปริศนาบทที่สองถามต่ออุตรมานพทันที นางนาคมานวิการ้องถามว่าอะไรหนอที่พาให้คนพาลลอยไปในวัฏสงสาร บัณฑิตจักขจัดสิ่งนั้นได้ด้วยอะไรผู้ที่ชื่อว่าเกษมจากโยคะ มีได้ด้วยอาการเยี่ยงไรอุตรมานพร้องตอบว่าสิ่งที่พาให้คนพาลลอยไปในวัฏสงสารคือห้วงน้ำทั้งสี่อันได้แก่กามเป็นต้น บัณฑิตย่อมตัดห้วงน้ำนี้ได้ด้วยความเพียรโดยชอบ บุคคลที่ชื่อว่าเกษมจากโยคะก็เพราะจิตเขาปราศจากซึ่งโยคะ ครั้นพอสิ้นเสียงของอุตรมานพเท่านั้นปรากฏมีเสียงฟาดหางดังสนั่นโครมใหญ่ อึกกระทึกก้องไกลไปทั่วผืนน้ำแถบนั้นก่อให้เกิดเป็นคลื่นใหญ่อันรุนแรงซัดกระแทกชายฝั่งทั้งสองฟากเสียจนพังทลายลงไปในพริบตาบรรดาผู้ที่ออยู่แถวหน้าเพราะอยากจะเห็นการแสดงให้ถนัดพอพื้นที่เหยียบอยู่ทรุดตัวเพราะถูกคลื่นซัดต่างก็ตกใจทว่ายังมิทันจะก้าวหนีไปไหนพลันร่วงหล่นลงไปในกระแสน้ำเชี่ยวเสียก่อนส่วนพวกแถวหลังพอเห็นดังนั้นก็ไม่รอช้ากลับหลังหันได้ต่างก็ออกวิ่งกันสุดกำลัง แต่ละคนต่างก็แตกกันไปคนละทิศคนละทางดูแล้วให้สับสนโอลหม่านไปหมด สาเหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะพญา เอรกปัตตนาคราชเนี่ยเมื่อฟังคำตอบของอุตรมานพแล้วเขาเกิดพลุ่งพล่านใจ จึงลืมตนฟาดหางอันโตใหญ่ลงบนผืนน้ำ ยังผลให้เกิดคลื่นยักษ์พัดเสียจนตลิ่งพังครั้นเห็นผู้คนกระเสือกกระสนว่ายน้ำหนีตาย ถึงได้สติรีบแผ่พังพานโอบเอาคนเหล่านั้นขึ้นมาไว้บนบกจากนั้นได้แปลงกายเป็นมนุษย์เข้าไปถามอุตระว่าเขาทราบคำตอบเหล่านั้นมาได้อย่างไร บุรุษหนุ่มจึงเล่าที่มาให้ทราบพร้อมกับเสนอตัวเป็นผู้นำทางหากเขาปรารถนาจะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาค ยังความปลาบปลื้มใจให้กับพญานาคสองพ่อลูกเป็นอย่างยิ่งฝ่ายผู้คนที่อยู่แถวนั้นเมื่อเห็นเหตุการณ์สงบต่างก็ทยอยมารวมกันใหม่ พอทราบว่าบุรุษหนุ่มและพญานาคพ่อลูกจะไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระพุทธองค์พวกตนซึ่งไม่มีกิจใดจักทำอยู่แล้วจึงพากันติดตามไปด้วยทันที หลังจากเดินไปได้สักพักก็เห็นโคนไม้ที่ประทับปรากฏอยู่ไม่ไกลข้างหน้าท้าวนาคราชพอเห็นพระศาสดาแต่ไกล เขาก็หยุดเท้าคุกเข่าก้มลงกราบทันที จากนั้นก็แยกตัวอ้อมไปยังร่มไม้อีกต้นหนึ่งนะซึ่งไม่ห่างมากนัก ปล่อยให้อุตระนำขบวนผู้คนเข้าเฝ้าแต่เพียงลำพัง ขณะยืนอยู่ใต้ร่มไม้เขาก็เอาแต่จ้องพระพักตร์ของจอมมุนีอยู่เพียงถ่ายเดียวมิได้เอื้อนเอ่ยถ้อยคำใดๆทั้งสิ้น จากนั้นก็หลั่งน้ำตาสมเด็จพระชินสีเมื่อทรงเห็นอากัปกิริยาของเขา จึงทรงมีพระราชดำรัสตรัสถามไปว่าดูก่อนนาคราชท่านมีความเศร้าใจเรื่องใด ไฉนจึงเอาแต่หลั่งน้ำตาท้าวนาคราชพอฟังจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ข้าพระบาทหวนนึกถึงอดีตชาติของตนขึ้นมาจึงร้องไห้พระพุทธเจ้าข้า เดิมทีข้าพระบาทเคยบวชเป็นภิกษุในศาสนาของสมเด็จพระกัสสปะพุทธเจ้าซึ่งก็ทรงพระมหากรุณาธิคุณเยี่ยงพระองค์ในเพลานี้แต่ครั้งนั้นข้าพระบาทได้ล่วงอาบัติไปโดยไม่ตั้งใจเผลอไปเด็ดเอาใบตะไคร่น้ำหลุดขาดมาใบหนึ่งแต่แทนที่ข้าพเจ้าจะรีบปลงอาบัติที่ไหนได้กลับปล่อยปละเสียจนตนเองหลงลืมมานึกได้ก็ตอนจักสิ้นใจซึ่งมิอาจแก้ไขอันใดได้ฉะนั้นพอข้าพระบาทตายไปกรรมจึงส่งผลให้มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตระกูลแห่งพญานาค ข้าพระบาทปรารถนาจักได้ฟังธรรมมาเป็นเวลาช้านาน แต่หนึ่งพุทธันดรที่ล่วงผ่านไป ก็ยังไม่เคยมีโอกาสได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมเลย เพิ่งจะมาวันนี้ได้ทอดทัศนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะที่ยังคงมีพระสรีระร่างกายตัวตนจริงๆข้าพระบาทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระองค์จักทรงเมตตาสงสาร แสดงพระธรรมเทศนาโปรดสัตว์เดรัจฉานผู้อาภัพอับวาสนาเยี่ยงข้าพระบาทและธิดานี้ด้วยพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระชินสีห์ครั้นได้ทรงสดับถ้อยพาทีนะที่แสดงถึงความน้อยเนื้อต่ำใจของท้าวนาคราชแล้วพระองค์จึงได้ทรงเมตตาแสดงธรรมโปรดเขาทั้งสองโดยมีเนื้อความโดยย่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่ง เป็นไปโดยยาก การมีชีวิตจนสิ้นอายุไขของสัตว์เป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก การอุบัติของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เป็นไปโดยยาก ครั้นสมเด็จพระศาสดาทรงแสดงธรรมจบ บรรดาผู้ที่อยู่ณที่นั้นต่างก็พากันบรรลุคุณธรรมกันเป็นจำนวนมากในสายวันนั้นเอง ฝ่ายพญาเอระกะปัตตนาคราชทั้งทั้งที่ตนเป็นผู้ปรารถนาจักเห็นองค์บรมครูยิ่งกว่าผู้ใดมิหนำซ้ำยังมีใจเปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอย่างสูงสุด แต่เขาและธิดากลับไม่ได้ประโยชน์ใดๆจากการเทศนาครั้งนั้นเลย เนื่องจากตนเป็นสัตว์เดรัจฉานซึ่งถือเป็นชาติภพที่ต่ำทราม อาภัพอับวาสนาไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจในหลักธรรมคำสอนได้ จึงได้แต่หลั่งน้ำตาอำลาองค์ศาสดากลับไปใช้ชีวิตของตนต่อไปตามยถากรรม จากเรื่องที่นำมาเล่าเนี่ยคงเห็นแล้วว่าทุกขติภูมิอย่างภูมิของเดรัจฉาน แม้ว่าสัตว์ตนนั้นจะมีฤทธิเดชเพียงใดแต่ก็หาได้มีปัญญาที่จะขจัดทุกภัยออกไปจากจิตใจของตนได้ ตราบใดที่เขายังอยู่ในอัตภาพของสัตว์เดรัจฉาน นะฉะนั้นหากผู้ใดไม่ปรารถนาไปเกิดเป็นสัตว์ภูมินี้นะก็จงหมั่นสร้างแต่คุณงามความดีนะเอาไว้ให้มากๆตายแล้วจะได้ไปเกิดในภพภูมิสูงๆนะจะได้ไม่ต้องทนทุกข์โศกาอาดูรเหมือนกับพญานาคตนนี้ ก็เป็นเรื่องราวของนะผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสืบธรรมไทย พระอาจารย์นำมา เผยแพร่นะให้ญาติโยมได้รับฟัง นะก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ เจริญธรรม